โอ้โห มันไม่ใช่แค่ยุงนะ มันมีแมลงอื่นด้วย แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยุงนั่นแหละ นี่คืนเดียวนะ อันนี้คืนเดียว ประมาณนี้ ผมทำยังไงดู ไอ้ถุงเนี้ย มันคือ ว่ามันยังไม่หมดเลยเนี่ย มันยังอยู่ข้างใน ไอ้ถุงเนี้ยมันคือเนี่ยครับ ที่ เป็นมุ้งหน้าต่างรถยนต์น่ะ คือผมมีอยู่แล้ว ซื้อมาแล้วก็มาใช้เวลาไปนอนอะไรเงี้ย ก็จะใช้ครอบกับหน้าต่าง แล้วก็มาใส่กับพัดลม พัดลมก็พัดลมบ้านนี่แหละ แต่ว่าซื้อไฟมา ซื้อไฟแบบนี้มา ไฟแบ็คไลท์ มันจะมีสวิตช์แล้วก็สายมาให้ด้วยนะครับ กดเปิดปุ๊บ อ้าว ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ อ่ะ ติดละ นี่ แบบนี้ อย่างนี้เลย แล้วก็เปิดพัดลมครับ ส่วนในถุงตัวเนี้ย ครอบไว้แบบนี้ แบบนี้เลย แค่นี้ง่ายๆเลย ก็คือเนี่ยมันเป็นขอบยางแบบเนี้ย แล้วก็เปิดพัดลม เบอร์2เนี่ยดักแค่คืนเดียวนะ แล้วก็เปิดไฟ คือพัดลมอ่ะผมเปิดให้หมาอยู่แล้วไง หมาผมจะนอนตรงเนี้ย แล้วผมก็เปิดพัดลมให้หมาหมามันก็จะนอนอยู่ตรงปลาย พอยุงมันเห็นไฟมันก็โดนดูดเข้าไป โดนดูดเข้าไป เนี่ยยุงบินกันว่อนเลย ห้องทำงาน ก็คือพูดง่ายๆคือมันมีหมาเป็นตัวล่อ แล้วไฟตัวนี้มันก็จะแบบล่อยุงอีกทีนึง ผมเคยใช้เป็นแบบ LED แล้วมันใช้ไม่ได้จริงนะ แบบนี้ใช้ได้ ก็ลองไปทำดูไอเดีย มันงบผมว่ามันไม่เท่าไหร่หรอก ไม่กี่บาทหรอก เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างลิงก์แล้วกันว่าผมซื้ออะไรไป ซื้อตัวนี้ที่ไหน แล้วก็ซื้อไฟที่ไหน ใช้แค่นี้แหละ ดักได้แล้ว